เรื่องเล่าจากถิรชัย
ครับเรื่องเล่าของวันนี้ก็ เป็น เรื่องเล่าที่เราเคยคุ้นนะคำว่า สถานการณ์คับขัน
สถานการณ์คับขันณเวลานี้
สถานการณ์คับขันสถานการณ์คับขัน เวลาเอาจะจะรอปหอก็สถานการณ์คับขัน
ครับ
หรือเวลาจะมีอะไรสักอย่างนะอาจะอ้างอะไรนะก็อ้างกับความคับขัน
คับขันครับ
คุณรู้ไหมว่าสถานการณ์คับขันในคำว่าคับขันนี่มันมาจากไหน
โอ้โห
เอ อผมจะเฉลยให้ฟัง
ที่มาครับที่มาครับ
สั้นๆที่มาครับ
อือฮึ
ก็เออที่มาก็มีกระทาชายนายหนึ่งนะ กระทาชายนายหนึ่งถ้าคุณ
กระทาใช่เลย
ถ้าคุณใช้คำว่ากระทาชายนายหนึ่งเนี่ย
ฮะ
คุณต้องคิดถึงคุณอะไรล่ะ คุณพี่ปรีชาทรัพย์โสภา
โอ้โห
อ่าปรีชาทรัพย์สมบัติ
คุณเกิดทันไหม
ท่านอยู่ครับตอนเด็กๆฟังข่าวเช้าอยู่
ผม
เออ
ผมทัน
ครับ
สมัยสถานีวิทยุกระจายเสียง
กรมยมพันธ์เนี่ยครับ
เออกรมประชาสัมพันธ์กระทาชาย
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสุดยอดมาก
เออ
เออปรีชาทรัพย์โสภาก็จะเป็นเจ้าของเรื่องเล่าคนหนึ่งกันนะ
ฮะ
หมงโฉงเฉงอ่ะเออ
แต่ว่า เวลาแกเล่าก็บอกกระทาชายนายหนึ่งอะไรแบบนี้นะ
อ๋อ ชาชาติหนึ่งอาชีพอะไรไม่ชัด
อืมกระทาชายนายหนึ่ง ลืมปิดประตูอาบน้ำครับ
อ้าว
ตั้งใจว่า
ลืม ไม่รู้อ่ะสิก็กระทาชายนายนั้นได้ลืมปิดประตูอาบน้ำน้องเมียก็ผลักประตูเข้ามา
ไอ้ชาต้องน้องเมียด้วย
เอาทีนี้ยังไงเล่าเมื่อผลักประตูเข้ามาพอดีแล้วจะทำยังไงล่ะก็โอ้ก็ตกใจไม่รู้จะทำไงก็ไอ้ขันอาบน้ำอ่ะ
ขันขันขัน
ฮะ
นะตรงไหนก่อนมันไม่มีฝักบัว
ตั
<laughs>
ก็เอา
กน้ำอาบ
เอาขันนะ
ตักจากโอ่ง
เออ
เอาขันนะมาบังไว้ตรงนั้นนะ
บังไว้ในจุดสำคัญอื
เออเหมือนก็
เออ
ม
เหมือนก็จับเหมือนก็จับ
บังไว้ตรงนั้น เออก็เลยก็คำว่าตรงนี้แหละครับมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าคับขัน
ครับ
สถ <laughs> สถานการณ์
อันนี้คือที่มาเลยครับ
คับขันนะครับ
ครับ
เออเออแล้วก็นี่แหละครับแต่ว่าแหม ก็อยากจะเปลี่ยนพวกเรานะครับ
ฮะ
คือคือไม่ไม่แน่ใจจริงๆเนี่ยนะฮะว่าสามารถที่จะทำให้ขันคับได้เนี่ย
อย่าทำอย่าทำ
ก็อย่าก็อย่าไปคับขันมันเลยครับถ้าไม่แน่ใจเสียฟอร์มเปล่าๆครับ ก็คำว่าคับขันนี่สงวนลิขสิทธิ์สำหรับคนที่ทำให้ขันคับได้ เออละครับเอาละครับวันนี้ฝากท่านผู้ฟังเอาไว้ที่มาของคำว่าคับขัน
เรื่องเล่าจากถิรชัย